แต่ว่าหากใครไปใกล้ก็คือตายขอหรอ
ใช่ ก็คือไฟ
ช่างน้อย ให้ช่าง
ภูเขาไฟระเบิดเล่นบ่
ตัวง่าย
อะไรนะ
นก
วันนี้อากาศร้อนมาก เทปูนกลางคืน นายช่างใหญ่ มาแล้ว นายช่างใหญ่กำลังกวาด ใช้ระบบผสม ผสมเอง เทเอง จัดล็อตใหญ่นะครับตอนนี้ เทกลางคืนเนี่ย เล่นขี้ตม <laughs> ขี้เป็ดละวันงานนี้ จัดไปครับ เอากลางคืนในวันนี้ร้อน อากาศมันร้อน ร้อนมากนะครับ ช่างเบิ้ม ช่างจ่า วันนี้บริการ สนใจก็ติดต่อมานะครับ ช่างของเราทำได้ทุกเวลา เช้า สาย บ่าย ค่ำ สนใจก็ทักมาเลยนะครับ ระบบอัตโนมัติ
เออ แมนนวล แมนนวลอันนี้
ฮะ
นวลออโต้ แมนนวล
วิธีเทก็ทำแบบสมัยโบราณนะครับ ผสมเป็นกองเป็นกองแล้วก็ผสมแล้วก็กวาดออก อย่างนี้ วิธีทำนะครับ วิธีทำก็ผสม ก็ใส่หิน ผสมหินเข้าไป ผสมหินเข้าไปอีก ให้แข็ง เพราะใส่หินเยอะก็จะแข็ง คลิปนี้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ ใครสนใจในช่างของเราก็ติดต่อมานะครับ บริการทั่วไทยนะครับ คลิปนี้ชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ